วันนี้จะพาทุกคนตามติดน้องๆทั้ง สี่ คนจากโปรแกรมฝึกงาน AP Open House ไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งธีมหลักในทริปนี้น้องๆจะได้เรียนรู้แนวคิดการออกแบบเพื่อทุกคน หรือ Inclusive Living Design แนวคิดการออกแบบป่าในเมือง ตลอดจนนวัตกรรมการก่อสร้างของญี่ปุ่น ที่เรียกว่า Exclusive สุดๆ จะมีอะไรบ้างไปฟังน้องๆกันเลยครับ
ชื่อวริยาพัฒนาศักดิ์สิริค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่านิงค่ะ มาจากเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ค่ะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพื้นที่สีเขียวในเมืองค่ะ ในเขตของย่านมาดูโนโอชิค่ะ ก็เป็นการออกแบบพื้นที่สีเขียวค่ะ ที่มีการใช้พืชพันธุ์ไม้พื้นเมืองค่ะ ซึ่งเป็นการดึงดูดสัตว์ธรรมชาติ เวลาที่พนักงานออฟฟิศเนี่ยลงมาพักเที่ยงเนี่ยก็เป็นการพักผ่อนที่ช่วยเติมพลังในการทำงานของคนบริเวณนั้นค่ะ
ชื่อนายธนพลเรืองศรีนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าเจมส์มาจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ อยู่สาขาการตลาดครับ เราได้เห็นว่า Inclusive Living Design ของที่เนี่ยครับไม่ได้คำนึงถึงแค่การออกแบบพื้นที่อยู่อาศัยเพื่อคนเพียงเท่านั้น แต่เขานะครับกำลังออกแบบพื้นที่อยู่อาศัยเพื่อทุกคนเพื่อทุกสิ่ง แล้วก็เพื่อทุกอย่างแบบจริงๆครับ
ผมชื่อกนิจจันอ่ำครับ ชื่อเล่นชื่อบอสครับ สาขาวิชา อี บี เอ็ม ครับ หรือวิศวกรรมโยธาและการบริหารงานก่อสร้างครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ คือรู้สึกประทับใจมาก ๆ ทาง เอ พี อ่ะพาเราไปดูสายงานก่อสร้างนวัตกรรมต่าง ๆ ในประเทศญี่ปุ่น พอได้ไปเห็นของจริงแล้ว รู้ว่าประเทศญี่ปุ่นเขาทำงานก่อสร้างกันยังไง ความมีระเบียบเรียบร้อย การจัดการ แล้วก็การบริหารงานก่อสร้างในประเทศญี่ปุ่นนะครับของเขาค่อนข้างใช้นวัตกรรม แล้วก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นอย่างมาก ทั้งในงานก่อสร้างในเรื่องอุปกรณ์ การจัดเตรียมของต่างๆอะครับ พวก skim ผิว surface นะครับของงานก่อสร้างเขาครับเรียบร้อยเรียกได้ว่าทุกตารางนิ้วเลยครับ เห็นได้เลยว่าพวกเขามีความใส่ใจครับให้ความสำคัญในทุกๆ detail จริงๆครับ
สวัสดีครับ ผมนายวิทัญญูชาเมตานะครับ ชื่อเล่นชื่อโบ๊ทมาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับสำหรับการที่ได้มาดูงานที่ญี่ปุ่นครั้งนี้ครับ ก่อนจะมาดูงานนะครับ ผมก็ได้ยินมานานแล้วครับว่าคนญี่ปุ่นอ่ะเขาเป็นคนที่มีระเบียบ แล้วก็ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเขาครับจนวันนี้ผมก็ได้มาเห็นด้วยตาตัวเองครับ ยกตัวอย่างเช่นห้องน้ำที่ผมได้ไปเข้ามาในประเทศญี่ปุ่นนะครับ คนญี่ปุ่นอ่ะจะสร้างห้องน้ำให้คนสามารถเข้าไปใช้ได้ทุกเพศทุกวัยครับ แล้วก็รวมถึงคนพิการและก็ผู้ป่วยด้วยครับ ห้องน้ำของเขาก็จะมีแบ่งเป็นโซนของผู้ป่วย ผู้พิการ หรือว่าเด็กทารก แล้วก็คนธรรมดาใช้ครับ
สำหรับน้องๆ คนไหนสนใจอยากเปิดโลกการเรียนรู้ที่ชีวิตจริงยิ่งกว่าทฤษฎีแบบนี้แล้วล่ะก็ ปีหน้าห้ามพลาดกับ AP Open House สองพันยี่สิบสี่ กดไลค์กด Follow รอกันได้เลยนะครับ